ก็ขอกราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมพุทธนะครับ จากช่อง Easy Gaming กันอีกแล้วนะครับทุกคน ก็วันนี้เราก็มาอยู่กับเซิร์ฟเวอร์ 507 นะครับเซิร์ฟหลักผมนะตอนนี้นะ ก็ตอนนี้ผมได้ ทำเมลซากาดนะครับเมลซากาดเดี๋ยวอาวุธ 3 ดาวนะ ใครที่ดูคลิปก็จะรู้นะครับ ก็เป็นอาวุธ 3 ดาวของเมลซากาดนะ แล้วก็ตอนนี้ผมจะทำเป็น combo แบบนี้นะก็คือราซาทะเลลึกนะ แล้วก็ combo กับ เมลซากาดนะ ก็แล้วก็ตรงนี้นะอาจจะเป็น ซอมบี้แมนนะทุกคนประมาณนี้นะสำหรับ ทีม PVP นะทุกคนก็มันจะเป็น combo แบบนี้เลยนะ ก็เป็น อาจจะเป็นแบบนี้นะอาจจะเป็นแบบนี้ก็ให้เมลซากาด combo กับราซาทะเลลึกนะทุกคนแล้วก็ ให้ผีเสื้อ DX นะครับ ขยันพูด XD จังเลยนะ <laughs> ผม มา combo กับราซาพิษของราซาทะเลลึกอีกทีนะ แล้วก็โซนิกให้เปิดก่อนนะ เพื่อให้มีโอกาส 2 ตัวนี้จะได้เปิดตามนะทุกคน แล้วก็ มีม้าเหล็กจู่โจมนะ เป็นคอหลักนะ ตอนนี้คอก็เลเวล4แล้วนะครับทุกคนก็เราจะมารีวิวกันนะว่าหลังจากที่ทีมผมนะครับ มีเมลซากาดร่าง SSR บวกเข้ามาแล้วมันจะช่วยทีมได้มากแค่ไหนนะ ตอนนี้ก็เพิ่ง3ดาวนะอีก นิดเดียวเอง4ดาวอะ กดไปเลย แล้วก็กดขึ้นไป4ดาวเลยนะครับทุกคน เพิ่มพลังมานิดนึง นี่ก็อัพได้ก็อัพไป ปึ๊บ เพิ่มพลังมาอีก 30,000 กว่า ปึ๊บ นี่เราก็อัพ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  ตรงนี้ผมไม่ได้ ฟาร์ม seed เมลซากาดเลยนะ เพราะว่าผมรีบทำโซนิก ขึ้น 5 ดาวนะทุกคนก็อัพแค่โซนิกนะ ตรงนี้ก็เปิดได้ก็เปิดไปเลยนะ แล้วก็ทักษะตรงนี้ก็ใส่เป็น แผ่น อะไรนะกำลังนะเวล5 2อันนะ แล้วก็แผ่นแทงทะลุนะเวล5 1อันนะครับทุกคนตรงนี้นะ ก็เน้นเลือดจุกๆนะทุกคน ก็พลัง2ล้านเฮ้ยแซงกาโร่แล้วปะเนี่ย หรือแซงกาโร่แล้วนะทุกคนใกล้จะมา top แล้วนะตอนนี้เอ้ยตอนนี้นะเพราะว่า <laughs> ไปเอาของตัวอื่นมาใส่นะสำหรับเมลซากาดนะครับ มาทุกคนก็ ลองกับtop PVP นะเอ้ยไม่ใช่ top PVP ดิ top พลังนะครับ ทุกคนก็ อันดับ 1 2 3 4 5 5 นี่ อาจจะสู้ไม่ได้นะอุ้ยแต่เขาปิด คนนะ ลองมาดูกันอันดับ 6 นะ อันดับ 6 มีแฟตนะทุกคนมีแฟตโอ้โหพลังเขา19 ล้านนะ ขอดูแบบ พลังแบบไอ้นี่ก่อน พลัง น้อยกว่าของเรานะเขามีฟินิกแมนนะเขามีราชาทะเลลึกแล้วก็มีจักรพรรดิเด็กด้วยนะทุกคนแล้วก็มีแทงท็อปมาสเตอร์ด้วยนะร่าง SSR บวกนะโอ้โหจะสู้ได้ปะเนี่ยไปทุกคนลองขอลองดูนะ บอกเลยกว่าจะจบก็ค่อนข้างที่จะนานเหมือนกันนะก็เป็นโซนิกฝั่งผมนะครับได้เปิดก่อนนะก็เป็นฝั่งสี่เงานะครับโอ้โหอยู่กับแทงท็อปด้วย ฝั่งสี่เงาใส่แทงท็อปนะครับจังหวะนี้3,200,000นะแล้วก็ มายุคุมายาคีไปนะ <laughs> ขวานสับยักษ์ใหญ่ปะซื้อทานะแล้วก็อีกกาสไนไปจังหวะนี้7,400,000นะทุกคนติดพิษไป2ตัวนะแล้วก็อันนี้เป็นการไล่ ulti นะ แล้วก็อีกาสไนไปอีกรอบนะครับ220,000 damage นะเพราะว่าเป็นการไล่ ulti นะก็ไม่ค่อยจะแรงนะแล้วก็โซนิกสับไปนะ3ล้านนะเอ้ย1ล้านนะโทษทีแล้วก็ฝั่งเขาก็ได้ไล่โจมตีคืนกลับมานะครับเป็นการไล่โจมตีจากกลยุทธ์เหมือนกันนะแล้วก็ม้าเหล็กจู่โจมไปลด damage นะลด damage 30% นี่แหละถ้าจำไม่ผิดนะแล้วก็ติดพิษไปจักรพรรดิเด็ก สุนัขออกรบมาจังหวะนี้7ล้านนะแล้วก็ซิบะไล่โจมตีไปนะแล้วก็แทงลูกน้องแทงท็อปไล่โจมตีมานะครับ แล้วก็อีกาซาไนมาอีกรอบนะครับอันนี้เป็นโจมตีแล้วนะ6,600,000นะทุกคนแล้วก็ จักรพรรดิเอ้ย จักรพรรดิเด็กนอนแล้วนะก็ลูกน้องจักรพรรดิเด็กไล่โจมตีนะแล้วก็จักรพรรดิเด็กฟื้นคืนมานะครับเพราะว่ามีฟินิกแมนนะ ก็ทางเรามีเมลสกานะทางเขามีฟินิกแมนนะแล้วก็ ตัวอะไรนะเฟลยาเปลไฟปะหรือเขาทำไมเขาจัดทีมแบบนี้น่าจะเอาแทงท็อปมาอยู่ตรงเฟยาเปลไฟนะเพราะว่า มันจะได้ไล่ ulti นะแล้วก็ฟินิกแมนดิ่งเวหาไปนะครับจังหวะนี้บึ้มก็ไม่มีผลแล้วนะสำหรับ อัศวินจักรกลนะเพราะว่าได้ออก turn ไปแล้วนะแล้วก็คีบอัศวินจักรกลไปปึ๊บ แล้วก็แทงท็อปตีธรรมดามานะครับเพราะว่าไม่มีลูกไฟนะแล้วก็จักรพรรดิเด็กไล่โจมตีมานะ แล้วก็อีกาซาไนจากฝั่งผมนะครับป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 ับนอนเลยหรือไม่นอนเลยนะครับทุกคนแล้วก็มิวสกาดนะขวานสับยักษ์ใหญ่ปะถ้าจำถ้าไม่ผิด ulti ไปใน5,400,000 damage นะทุกคนแล้วก็ฮิวนะมานะแล้วก็ไล่โจมตีมา ก็คือนี่นะเขาตายเขากลับมาใช้กลยุทธ์นะทีมผมจะกลับมาปะเนี่ยกลับมาม้ากลับมานะแล้วก็ เป็นอะไรนะ รูนรูน skill รูนนะแล้วก็ มันจะไล่โจมตีนะถ้า skill รูนได้ออกนะทุกคนแล้วก็จู่โจมบ้าคลั่งนะครับมันก็เป็นกลยุทธ์อย่างหนึ่งนะที่ skill รูน ได้นะ skill รูนบิดเบี้ยวอ่ะบิดเบี้ยวแล้วมันจะ ได้ไล่โจมตีนะทุกคน แล้วก็เป็น เฟลยาเปลไฟนะ ulti เอ้ย เป็นไอ้นี่ก่อนนะม้าของผม ulti ไปนะติดพิษไปแล้วก็เฟลยาเปลไฟมาจังหวะนี้100,000ปะ ถ้าจำไม่ผิดแล้วก็เป็นการไล่โจมตีเหมือนกันนะอันนี้ก็มาจาก skill เหมือนกันนะครับกลยุทธ์นะพลังแฝง อีกาสไนอันนี้คือของจริง ulti มา2,800,000นะเพราะว่าติดลบหลีกนะ แล้วก็ม้าเหล็กเอา มาเหล็กจู่โจมมาจังหวะนี้ ซึม 380,000นะทุกคนแล้วก็ซิบะไล่โจมตีมาติดลบหลีกนะแล้วก็ มาอีกแล้วเฟย่าเปลวไฟนะแล้วก็ อีกาสันในมาจังหวะนี้ลบหลีกแต่ก็นอนเท้งเต้งเหมือนเดิมนะยังไม่ฟื้นเลยนะ แล้วก็ตัวอะไรนะ นกไฟฟินิกแมนนะครับจะคาบไหมไม่น่าคาบมั้งเพราะว่า2ตัวนี้นอนอยู่นะก็ไล่โจมตีมา แล้วก็เอาคาบอีกแล้วทุกคนอะไรวะเนี่ยอ๋อเป็นกลยุทธ์นะ ก็แทงท็อป ulti มา2,600,000นะแล้วก็ซิบะไล่โจมตีมานะ อีกาซาไนจากฝั่งผมนะครับส่วนขึ้นกลับไปนะปาบปาบปาบอย่าติดลบหลีกเยอะดิ จะตายนะทุกคนแล้วก็ เฮ้ยคือเอาได้ตีธรรมดานะครับทุกคนเพราะว่าไม่มีลูกไฟนะแล้วก็ซอมบี้แมนฟื้นขึ้นกลับมาตีธรรมดาไป เรียบร้อยนะครับแบบนี้ก็คือน่าจะเพนะเพราะว่า เมลสกัดไม่ได้ ulti ทีมก็ตัวในทีมก็ไม่ฟื้นคืนมานะทุกคนโอ้โห จบเลย ก็คือจบเลยน่าจะต้องเอาเมลสกัด ไปไว้ข้างหลังนะทุกคนก็คือ ถ้าเมลสกัดไว้ข้างหน้าก็อาจจะแบบ ตายก่อนได้นะตายก่อนได้แล้วก็ไม่มี ไอ้นี่ ulti นะมาขอลองกับอันดับที่12นะทุกคน11เราแพ้ไปแล้วนะ อันดับที่12ไม่มีคอนะทุกคนไม่มีคอม้านะลองดูนะ แต่ว่าโซนิกเขาเร็วกว่าเรานะครับโซนิกฝั่งซีเงาใส่โซนิกฝั่งผมนะจังหวะนี้ ฝั่งซีเงามา เอาตายเลยเหรอเดี๋ยว อะไรเนี่ย อะไรคือต่อสู้พ่ายแพ้เนี่ย โอ้โห21 ล้านโอ้โหตายเลยทุกคน โคตรแรงแทงท็อปคือแรงจัด คนนี้คือแรงจัดเลยนะสำหรับแทงท็อปนะแล้วก็อีกาซาไนส่วนขึ้นกลับไปนะทุกคนแล้วก็ติดพิษแค่2ตัวนะฝั่งซีเงาของเขาก็ส่วนขึ้นกลับมาเหมือนกันนะ แล้วก็โจซีนะครับ กะซาไนมาจังหวะนี้เป็นการไล่โจมตีนะทุกคน แล้วก็จักรพรรดิเด็ก ปึ๊บปึ๊บปึ๊บมา 460,000 damage นะแล้วก็ แทงท็อปลูกน้องแทงท็อปไล่โจมตีไปนะ ก็มาเหล็กจู่โจมจากฝั่งผม ulti ไป2 ล้านนะทุกคน แล้วก็อีกาซาไนมาอีกแล้วนะครับทุกคนโอ้โห 7,900,000นะขนาดโดนลด damage ไปแล้วนะแต่ว่าติดพิษไปติดพิษไปนะแล้วก็แทงท็อปโอ้โห ulti มาโอ้โหโยโอ้โหแทงท็อปโคตรแรง14 ล้านเอ้ย19 ล้านไปตะกี้ไม่ใช่14 ล้านดิ เอามาดิ ulti ส่วนคืนกลับไปนะครับจังหวะนี้ แล้วก็ฝั่งสี่เงาส่วนคืนกลับไปราซาไทยลึกฟื้นคืนกลับมาแล้วนะแล้วก็อีกาซาไน ไปจังหวะนี้โดนสะท้อนตายเองหรือไม่รึบแล้วก็คายคือ ulti มา3,100,000นะครับแทงท็อปเลยนะเป็นตัวแบ่งนะแล้วก็อีกาซาไนไปอีกรอบนะครับเป็นการไล่โจมตีนะ เพราะว่าฟื้นคืนกลับมาแล้วก็อีกาซาไนไปอีกรอบอันนี้คือออก เทิร์นตัวเองแล้วนะแล้วก็โดนสะท้อนไป แล้วก็ม้าเหล็กจู่โจมไปนะครับทุกคน ปึ๊บ ปึ๊บ ไล่โจมตีอ้าว เรียบร้อยครับทุกคนก็ ชนะโอ้โหแทงท็อปเขาโกงจริงนะคือ ulti ที มีตายอ่ะ ขอร้องครับอันดับ13นะครับเป็นคนสุดท้ายนะมาเขามีกาโร่นะ เขามีกาโร่ด้วยนะครับกาโร่สุดหล่อที่นะแต่ว่าใน meta ม้าก็กาโร่ก็ค่อนข้างที่จะเล่นยากนะแล้วก็ฝั่งสี่เงาใส่เมลสกัดผมเลยนะครับจังหวะนี้แล้วก็อีกาสะในไปจังหวะนี้ 180,000 damage นะแล้วก็ฮายคือ 210,000 damage นะทุกคนแล้วก็ฝั่งสี่เงาไปอีกรอบนะครับ 1,200,000 นะ ก็เป็นการไล่โจมตีเหมือนกันนะครับทุกคน 1,300,000 นะค่อนข้างที่จะแรงนะ โอ้โหราชาไทยลึกอาวุธ3ดาว กับแทบจะทุกคนเลยไปเนี่ยแล้วก็ โซนิกฝั่งสีเงาไปนะไล่โจมตีไปอีกาสไนใส่ กาโร่นะกาโร่ร่าง2แล้วก็ไฮยคือปึ๊บ 9,100,000 damage นะค่อนข้างที่จะแรงนะเกือบ10 ล้านเลยนะแล้วก็ม้าเหล็กจู่โจมไปปึ๊บปึ๊บ 1,500,000 นะทุกคนแล้วก็ติดพิษไป กาโร่ ulti มาปั๊บปั๊บปั๊บ500,000เอ้ย5,400,000นะแล้วก็มาอีกละการไล่โจมตีนะ5,100,000นะค่อนข้างที่จะแรงมากๆเลยนะแล้วก็อีกาสไนมาจังหวะนี้ 7,200,000นะโอ้โหแรงเกินนะแล้วก็ติดพิษไปทีมเขาก็ม้าเหล็กจู่โจมส่วนขึ้นกลับมา2,600,000นะแรงกว่าผมเป็นล้านเลยนะแล้วก็ติดพิษไปนะแล้วก็ ฟูบุกิพายุข้างมานะ1,300,000นะครับคนแล้วก็หมัดโกเฮสึอาจจะได้ตีธรรมดานะครับเพราะว่าลูกไฟไม่พอนะแล้วก็อีกาสไนจากฝั่งผมอันติส่วนขึ้นกลับไปติดลบลีกหมดเลยนะแต่ว่ามี พิษอยู่นะแล้วก็ฝั่งสีเงามานะครับเพราะว่าเป็นการไล่โจมตีนะ แล้วก็ ราชาไทยลึกตีธรรมดามา ติดพิษไปติดพิษไปนะแล้วก็ขยคือจังหวะนี้5,700,000 damage นะทุกคน ติดพิษติดพิษไปแล้วแล้วก็ซอมบี้แมนยิงธรรมดาไปติดพิษติดพิษ สนามแรงบิดไปนะแล้วก็ไล่โจมตีไปอีกรอบนะครับปาดไปเกือบ1 ล้านนะทุกคนแล้วฝั่งสีเงาส่วนขึ้นกลับไปแต่ว่าติดลบหลีกนะ ผีเสื้อ XD ตีธรรมดานะ ก็ฝั่งสีเงาจากฝั่งผมนะครับได้เปิดก่อนนะฝั่งสีเงาใน turn ที่2ไป2 ล้าน damage นะไล่เลยหรือไม่ไล่นะอีกาสไนไปจังหวะนี้ถึกนักใช่ไหมนอนทิ้งติ้งไปแล้วนะแล้วก็ ขวานสับยักษ์ใหญ่ปาบ4,900,000นะค่อนข้างที่จะแรงมากๆแล้วก็ เอาอีกแล้วเป็นการไล่โจมตีนะเป็นการจากกลยุทธ์นะแล้วก็ฝั่งสีเงาติดลบหลีกอีกแล้วปะนะ แล้วก็มาเหล็กจู่โจมไปปับปับ1,300,000นะทุกคน ติดพิษไปติดพิษไปราชาเทลึกนอนทิ้งเต้งแล้วนะแล้วก็กาโลขวดมา5,500,000นะนอนทิ้งเต้งเหมือนกัน แล้วก็มาเหล็กจู่โจมมาปึ๊บปึ๊บ2,400,000นะเอ้ยค่อนข้างที่จะแรงมากๆเอ้ยแล้วก็ติดพิษติดพิษไปแล้วก็อีกาสไนติดลบหลีกติดลบหลีกโอ้โหลบหลีกเก่งจังแล้วก็อีกาสไนไปอีกรอบ ลบหลีกอีกแล้วโอ้โห เดี๋ยวนะแล้วก็ตีธรรมดาไป แล้วก็ซอมบี้แมนยิงธรรมดาไปนะติดพิษติดพิษไปนะ แล้วก็ฝั่งสีเงาใน turn ที่3นะครับจะปิดฉากเลยหรือไม่ปิดฉากเลยนะทุกคน ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับทุกคนก็ ถือว่าตัวมันก็ค่อนข้างที่จะดีเหมือนกันนะ เพราะว่ามันเป็น support ที่ดีนะมี2 4 5 5หัวเปล่าเนี่ย มี5หัวด้วยนะ <laughs> แล้วก็เพิ่มปีกขึ้นมาก็ค่อนข้างที่จะหลีท่อหล่อที่ด้วยนะครับทุกคนก็ สำหรับคลิปนี้ก็ไม่น่าจะมีอะไรแล้วนะครับใครที่เข้ามาแล้วฝากทุกคนกดติดตาม กดไลค์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับใครที่กดแล้วก็ขอบคุณมากๆนะครับส่วนใครที่ยังไม่กดก็ฝากทุกคนกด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 ให้ผมด้วยนะครับ ก็ใครมีคำถามอะไรอยากสอบถามก็สามารถคอมเมนต์ใต้ล่างคลิปได้เหมือนเดิมนะครับทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายไว้เจอกันในคลิปใหม่คลิปหน้านะครับบ๊ายบายครับ